อันนี้ก็ เปผมนะฮะ ด้านล่างก็เป็นสายน้ำนะ ตรงนี้เราถึงจะไปสายรุ้งละอองดาว บรรยากาศของ การนอนเปนะ นี้ก็บริเวณแคมป์นะฮะแคมป์กลาง ก็เฮฮาเฮฮาดีอาบน้ำเสร็จละ น้ำอยู่ด้านข้างนี่นะ ดื่มกินขนมกัน ข้างๆนี่ก็จะเป็น โรงครัว นี่ก็ พี่เขากำลังหุงข้าว นะครับแล้วก็อันนี้ทอดปลาทูนะครับ ส่วนตุลานี่ก็กำลังทำ ใบเลี้ยงผัดไข่ ไฟไม่แรง <laughs> เท่าไหร่ รอสักครู่ แคมป์ของ น้ำตกสายรุ้งละอองดาวนะก็จะแคมป์ บริเวณนี้ก็จะพื้นที่กว้างนะกางเต็นท์ก็ได้กางเปก็ได้ สะดวกทั้งคู่
ดูแล้วมันน่าจะสะดุดอะไม่หัวกับขา เดินสะดุดสายเดินหัวก็โดน
อันนี้ก็บริเวณที่กางเต็นท์บริเวณแคมป์นะและบริเวณแคมป์ดีกว่า พื้นที่ราบ พื้นที่ราบตรงกลางนะครับแล้วก็มีป่าไผ่ล้อมอยู่ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีทางลงไป ที่ ลำห้วยนะไปเล่นน้ำอาบน้ำได้ ไว้นิดเดียว
ไม่ไอ้อ้อไอ้ถ้าเลือดในหม้อเอาอุ่น นี่ครับ เอาในหม้อเอาอุ่น
ตอนเช้าๆนะก็ จะมีวงกาแฟ
แต่ว่าพูดถึงความเรียกว่าอะไรอะคาเฟอีนมันหนักอยู่นะ
นะครับ
มันเป็นกาแฟแบบ
นั่งชิลกินกาแฟกันนะ
เรียวเรียวอะมันจะไม่ผสมแต่ว่าถ้ากินพวกกาแฟพวกเข้มแล้วมากินร้อนนะกินไม่ได้นะขม ไม่ไหวว่ะ
ใส่ไรเบอรี่นี่
ที่เราวันนี้เราจะไปให้ตัวแบบ
สักครู่นะ
เสียงสราวเวอร์
สะเทือน
น้องมาลงพอดีแบบ แปร พี่ออกมาด้วยปะวะ
ติดกากแล้วมั้งติดตัวแล้ว
โอเค เยอะๆยิ่งดีแล้ว
ก็ไม่ตังก็ไม่มี มีอยู่16 บาทค่ารถไฟฟ้า ยืมตังหน่อยจนจนจนมากด้วยแล้วหัวกูแบบคือรีบมากอ่ะคือฝนตก
โอเค
เราก็ตักแดง อ๋อเหรอเนี่ยเดี๋ยวไหนมันไม่สุก
โอเค
เราก็ตักแดง
สักครู่นะ
เวลาเยอะเวลาเยอะ เดินอะไร เวลาทั้งวันเวลาไปน้ำตกอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเขาต้องเข้าเวรก่อนจะได้เวลา
เวลาทั้งวัน
โอเคครับ จากบริเวณแคมป์นะก็จะมีทางลงไป ทางน้ำได้2ทางนะ นี่ก็จะเป็นอีกทางหนึ่ง นะครับ ทางก็จะ เละและลื่นนิดนึงนะครับถ้าใส่เท้าแตะนี่ก็ อาจจะระวังเรื่องลื่นหน่อย นี่ก็จะเป็น บริเวณที่อาบน้ำของพวกเรานะ แล้วก็มีฝั่งนู้นอีกครับได้มีแอ่งลึกด้วยแต่ว่าต้องเดินไปอีกสักหน่อยหนึ่ง
ได้นะครับพี่